อืม พี่น้อง ตอนนี้เราได้ต้นกระเทียมมาแล้วนะคะ ต้นกระเทียมเราก็สิมาชำแหละออก ข่อยสิมาเฮ็ดเอ่อส้มผักกระเทียมป่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คนอื่นเฮ็ดเป็นเบิดล่ะพี่น้องบ่มีหยังเฮ็ด <laughs> อืม ได้แล้ว กระปุกหนึ่ง รอให้มันเป็นตัวบัดเนี่ย
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
นี่ค่ะ แล้วค่อยล้างขึ้นก่อนเด้อบัดนี้ เฮ้ย คือแบบว่าอัน <laughs> เพิ่นเอาขี้ดินมาให้พร้อม ต้องล้างดินออกก่อนนะคะ ล้างทีละใบเลยพี่น้อง เพราะว่าหยังติ รากมันกำลังอ่อนๆกำลังแซ่บพี่น้อง อันต้นกระเทียมป่าเนาะ Ramsløg หรือว่า Ramsløg นะ ที่ข่อยไลฟ์สดในป่าแหละ ล้างก่อนเด้อพี่น้องแป๊บนึง เอ่อ ถึงมันจะมา มาจากอันอิหยังก็ ถึงมันจะมาจาก เขาเอิ้นอิหยังล่ะ มาจากธรรมชาติเราก็ต้องล้างเนาะพี่น้องเนาะ อันปวิเพิ่นเด็ดให้มัน มันมากับขี้ดินพร้อมซี้เนาะ <laughs> สามารถกินสดได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสิมาคั้นส้มให้เบิ่งซี้นะ อืม อันข่อย ข่อยสิเอาแต่ใบมันเนาะ อันนี้มัน มัน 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 มันกินแซ่บก็จริง แต่ว่ามันหั้งอันอยู่ใต้ดินขี้คร้านล้างแหมพี่น้อง อืม เห็นบ่ งานสร้างเลยนี่ล้าง เสร็จต้นสุดท้าย อ่า เสร็จแล้วพี่น้อง อันนี้คือได้ทั้งหมดเนาะ นี่ ได้มาทั้งหมด เดี๋ยวค่อยเอาแบบนี้ เกลือพี่น้อง ราด อันอิหยังเกาะ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ข่อยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวข่อยสิคั้นน้ำ ข่อยคั้นในอ่างเลยนะ นี่ คล้ายๆว่าเรา เราล้าง เราล้างเกลือไปในตัวเนาะ ออกสามน้ำแล้วพี่น้อง แล้วก็น้ำที่สาม ความเขียวเห็นไหม ก็น้ำซาวข้าวค่ะพี่น้อง ก็น้ำซาวข้าวนี่แหละบ่ได้แป๊บนึง แล้วก็ล้างออกก่อนสองน้ำ อันนี้คือน้ำซาวข้าวนะ นี่น้ำซาวข้าวพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอาไว้แป๊บนึงก่อน เอาแต่น้ำมันเนาะ บัดนี้ค่อยก็อันคั่นเกลืออีกจักรอบพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็มนะ นี่ อืม แล้วก็น้ำซาวข้าวนี่แหละพี่น้องใส่ลงไป ที่จริงถ้าเกิดได้ข้าวเหนียวก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ ได้ข้าวเหนียวสินะ อืม อืม เสร็จแล้ว แล้วก็ปั้นเป็นปั้นๆพี่น้อง เอาไว้จังสีเนาะนี่นะ ตกใจหมดเลย น้ำเศร้าเขาพี่น้องเทลงไปบัดนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วผัก อหย่างเกินหยังผักส้ม ผักส้มกระเทียมป่า Ramsløg นะเนี่ย อืม ได้แล้ว รอให้มันเป็นอยู่บัดนี้
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.